สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋าวันนี้ก็มาพบกับยายตุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ยายตุ๋ยจะพามาดูอะไรพี่น้อง ดูนั่นค่ะ คือด้านหลังของยายตุ๋ย ที่เป็นลูกกลมๆ อันนี้คือเขาจะมาจำลองOur Place in Space นะคือเขาจะมาจำลอง มาย่อส่วนโลกของเราว่าพวกเราอยู่กันยังไง แล้วก็มีดาวพระเคราะห์ดาวอะไรยังไงบ้าง ยายตุ๋ยจะพาเดินชม แต่มันจะไปไม่จบนะพี่น้องเพราะว่าระยะทางที่เขาจำลองเอาไว้นี่คือระยะทางที่ยาวไกลมาก แต่ยายตุ๋ยจะพาเดินชมเฉพาะที่อยู่ในสวนในMidsummer Common ก็คือเป็นสนามสาธารณะตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือด้านหลังยายตุ๋ยอย่างที่เห็นก็คือเป็นรูปโลกนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาเดินไปดู แต่ตรงนี้ก็คือ จุดตรงที่เขาสตาร์ทนะคะ ตรงนี้ จุดตรงนี้นะคะ คือจุดที่เริ่มต้น เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ นี่ก็คือ พระอาทิตย์นะคะ พี่น้องจ๋าที่อยู่ด้านหลังของยายตุ๋ยเป็นการจำลองพระอาทิตย์ อันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่พี่น้องแต่ปกติแล้วนี่คนจะเยอะมากเลย อันนี้คือ ยายตุ๋ยเลือกเอาวันที่คนน้อยๆจะได้ถ่ายรูปได้สะดวกสะดวกหน่อย เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาเดินไปดูตรงรูปโลกนะคะ พี่น้องเดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาเดินไปตรงสุดแค่ตรงสนามนี้นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เจอดาวพระเคราะห์ลูกไหนบ้าง เดี๋ยวตอนนี้จะเดินไปดูรูปโลกก่อนค่ะ และนี่นะคะก็คือ รูปโลกนะคะ ย่อส่วนลงมา แล้วก็ด้านหลังยายตุ๋ยนู่นก็เป็นพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็ยายตุ๋ยจะพาเดินไปนู่นเห็นไหมคะ ด้านหลังยายตุ๋ยที่มีเป็นโค้งเป็นโดม โค้งๆอยู่นั่นคือที่เขาจำลองเกี่ยวกับดาวพระเคราะห์ทั้งหลายนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาเดินไปชม แล้วก็ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดู แล้วนี่ก็คือ แผนผังต่างๆที่เขาจำลองมาให้เราดูนะคะว่า พวกเราอยู่กันยังไงในโลกนี้นะคะ นี่นะคะคือหัวข้อ ของ ที่เขา มาจัด ให้เราชมครั้งนี้นะคะ ก็คือ Our Place in Space นะคะ และนี่ก็คือเป็นการจำลองนะคะ ที่เขาย่อส่วนลงมา ที่มองเห็นใหญ่ๆนี่ก็คือเป็นพระอาทิตย์นะคะ พี่น้องค่ะ นี่ก็คือโลกของเรานะคะ พี่น้อง อันนี้คือพวกเราอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้นะคะ แล้วก็นี่คือพระจันทร์ตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีดาวพระเคราะห์ต่างๆ อยู่รอบๆอันนี้ก็คือเป็นการจำลองออกมา เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาเดินไปชมจุดต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือที่ยายตุ๋ยเดินผ่านมานะคะ พี่น้องที่จากจุดสตาร์ทก็มีรูปโลกแล้วก็มีพระอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาเดินไปดูดาวพระเคราะห์ต่างๆนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวตามมาเลยจ้าอันนี้เรามาเริ่มจากดวงแรกกันเลยนะคะ ดาวดวงแรกกันเลยก็คือเมอร์คิวรีนะคะ
Could you take the train back with me and then Dad can pick us up from the
Goodness me. Is this now
Folkestone?
the correct size to
Yes, it's correct size to the sun.
the sun? The sun is
นี่เขาก็จะมีแผนที่บอกนะคะ ก็คือถ้าย้อนกลับหลังไปก็คือจะเป็นพระอาทิตย์ แล้วก็ดาวดวงต่อไปก็คือวีนัสนะคะ ก็ไปตามลูกศรเลยนะคะ นู่นเลยค่ะ ไปยาวเลยนะคะพี่น้อง นู่นเลย ไปตามแม่น้ำ คือเขาจะตั้งไปเรื่อยๆ แล้วก็คนเขาก็จะปั่นจักรยานพี่น้องจ๋า ปั่นจักรยานตามไปเรื่อยๆ แต่ยายตุ๋ยก็คงไปไม่ถึงอ่ะพี่น้องจ๋า มันไกล
So who's the guy mentioned on your T-shirt?
อันนั้นที่มองเห็นก็คือเป็นวีนัสนะพี่น้อง แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆยาวจ้ะ นู่นเลย คนเขาก็พากันเดินเดินดูไปเรื่อยๆและดาวดวงนี้ก็เป็นดาววีนัสนะคะ แล้วก็ถัดมาก็คือพระจันทร์แล้วก็โลกของเราค่ะ อยู่ติดๆกันนะคะ แต่อันนี้ก็คือเขาย่อส่วนลงมา แล้วก็สุดท้ายเลยที่ยายตุ๋ยได้เจอก็คือเป็นมาร์สนะคะ แต่อีกหลายๆดวงที่ยายตุ๋ยไปไม่ถึงก็มันอยู่ไกลค่ะ ยายตุ๋ยก็เลยจบอยู่แค่นี้นะคะ เป็นไงบ้างคะ ชมระบบสุริยะจักรวาลไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ยายตุ๋ยก็จะเดินทางกลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็เดินผ่านแม่น้ำก็เลยถ่ายให้พี่น้องได้ชม บรรยากาศดีมากเลยจ้ะวันนี้ อันนี้ก็คือบริเวณเดิมๆที่ยายตุ๋ยเดินผ่านนะคะ เป็นบริเวณสะพานแล้วก็มองลงไปก็เป็นสวนสาธารณะนะคะ ช่วงนี้ใบไม้ก็เริ่มจะร่วงหล่นแล้วพี่น้อง บางต้นก็ หล่นลงมาแล้ว บางต้นก็ยังเขียวอยู่ เดี๋ยวช่วงที่ใบไม้ร่วงนะคะ เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพามาชมอีกทีหนึ่ง ก็สวยงามเหมือนเดิมจ้ะ แต่สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม เจอกันคลิปต่อไป ขอให้พี่น้องทุกท่านจง มีแต่ความสุขความเจริญเหมือนเดิมค่ะ เฮงๆปังๆนะคะ ร่ำๆรวยๆค่ะ